ทุกๆคนนะคะ ยังคงเจอกับครูส้มนะคะ ในรายวิชาสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรมนะคะ วันนี้เราก็จะมาเรียนกันนะคะ ในเรื่องของลักษณะทางกายภาพกับการดำเนินชีวิตนะคะ ในขณะที่นักเรียนเรียนเนี่ยเรียนคลิปสไลด์กับครูเนี่ยนะคะ นักเรียนก็สามารถที่จะเปิดหนังสือนะคะ เพื่อที่จะดูเนื้อหาไปพร้อมๆกันได้นะคะ หรือนักเรียนเนี่ยกลับไปหลังจากจบคลิปนี้นะคะ นักเรียนเปิดดูเนื้อหาทบทวนนะคะ ทำความเข้าใจกับในหนังสือได้นะคะ เรามาเรียนต่อเลยนะคะอ่า สำหรับ ในเนื้อหาส่วนนี้นะคะ ก็จะตรงกับมาตรฐานตัวชี้วัดสนะคะ ส ห้าจุดหนึ่ง นะคะ ป สามทับสาม บอกความสัมพันธ์ของลักษณะทางกายภาพนะคะ กับลักษณะทางสังคมของชุมชนนะคะ เนื้อหาเนี่ยก็จะ ยากขึ้นมานิดนึงนะคะ แต่ว่านักเรียนก็มีพื้นฐานอยู่บ้างแล้วนะคะ ตอนที่เรียนชั้นป สอง นะคะ เพราะฉะนั้นก็คงจะ พอจะเข้าใจเนื้อหาส่วนนี้กันนะคะ มา มาดู หัวข้อแรกเลยนะคะว่า เราเรียนเกี่ยวกับชุมชนนะคะ เราก็จะต้องรู้ความหมายของชุมชนก่อนว่าชุมชนเนี่ยหมายถึงอะไรนะคะ ชุมชนเนี่ยก็จะหมายถึงกลุ่มคนนะคะที่อยู่รวมกันเป็นสังคมขนาดเล็กนะคะ อาศัยอยู่ในอาณาบริเวณเดียวกันนะคะ แล้วก็มีผลประโยชน์ร่วมกันนะคะ ไม่เฉพาะว่าผลประโยชน์อย่างเดียวนะคะ ถ้าเกิดมีปัญหา หรือมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นเนี่ยก็คือคนในชุมชนเนี่ยจะต้องรับผิดชอบร่วมกันนะคะ อย่างชุมชนที่ครูจะยกตัวอย่างเนี่ย ก็จะก็คือชุมชนหาดใหญ่ในนะคะ โรงเรียนของเรานะคะ โรงเรียนเทศบาลห้าวัดหาดใหญ่เนี่ยก็ถือว่าอยู่ในชุมชนหาดใหญ่ในนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็มาดูในส่วนขององค์ประกอบของชุมชนนะคะว่าประกอบด้วยอะไรบ้างนะคะ องค์ประกอบแรกนะคะก็จะประกอบด้วย ภูเขานะคะ ก็คือลักษณะของธรรมชาตินะคะ เช่นภูเขา แม่น้ำนะคะ ป่าไม้ นะคะที่เกิดขึ้นตามธรรมชาตินะคะแล้วแต่พื้นที่ไหนนะคะอันนี้ธรรมชาติที่ดีก็จะเหมาะสมแก่การตั้งถิ่นฐานนะคะดินดีอากาศดีแหล่งน้ำดีนะคะก็จะเลือกตั้งถิ่นฐานไม่จำเพาะว่าเป็นพื้นที่ รอบๆบริเวณของเรานะคะพื้นที่รอบนอกด้วยนะคะทั้งประเทศทั้งโลกของเราเลยนะคะถ้าเกิดมีดินดีอากาศดีแหล่งน้ำดีอ่าองค์ประกอบเหล่านี้นะคะก็จะเหมาะสำหรับการตั้งถิ่นฐานบ้านเรือนที่อยู่อาศัยนะคะ องค์ประกอบตัวที่สองนะคะก็คือมนุษย์มนุษย์เนี่ยเป็นอย่างไรมนุษย์เนี่ยก็คือจะเข้าไปอยู่อาศัยในธรรมชาติที่ดีที่อุดมสมบูรณ์นะคะ องค์ประกอบที่สามองค์ประกอบที่สามก็คือวัฒนธรรมและประเพณีอันนี้จะเกิดขึ้นนะคะเกิดขึ้นทีหลังเมื่อมนุษย์เข้าไปอยู่ร่วมกันแล้วนะคะก็จะเกิดวัฒนธรรมประเพณีต่างๆนะคะเช่นประเพณีสงกรานต์ประเพณีงานบุญเดือนสิบนะคะประเพณีลอยกระทงซึ่งประเพณีนี้นะคะก็จะต้อง ก็คือเกิดจากมนุษย์เนี่ยเองค่ะที่ว่าเข้าไปอยู่ร่วมร่วมกันหลายๆคนนะคะ อ่าต่อ ข้อต่อไปนะคะก็จะเป็นลักษณะทางกายภาพในชุมชนนะคะลักษณะทางกายภาพในชุมชนเนี่ยก็จะหมายถึงลักษณะต่างๆนะคะของสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาตินะคะ ทั้งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติแล้วก็สิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะซึ่ง ลักษณะทางกายภาพในชุมชนเนี่ยก็จะมีองค์ประกอบด้วยกันนะคะเดี๋ยวครูจะได้อธิบายนะคะองค์ประกอบแรกนะคะ อ่า องค์ประกอบแรกก็คือ ลักษณะภูมิประเทศนะคะลักษณะภูมิประเทศเนี่ยมีอะไรบ้างมีลักษณะอย่างไรนะคะลักษณะภูมิประเทศนะคะก็คือ สภาพทั่วๆไปนะคะของพื้นที่โลกนะคะซึ่งมีลักอาจจะมีลักษณะสูงต่ำนะคะก็จะแตกต่างกันไปเช่นบริเวณชายฝั่งทะเลนะคะบริเวณริมแม่น้ำลำคลองนะคะบริเวณที่ราบนะคะริมแม่น้ำบริเวณที่ดอนบริเวณที่เป็นเกาะหรือว่าหมู่เกาะริมชายทะเลชายฝั่งอะไรแบบนี้เป็นต้นนะคะ ลักษณะที่สองนะคะ ก็คือลักษณะภูมิอากาศนะคะ ลักษณะภูมิอากาศเนี่ยก็จะเกิดขึ้นเป็นประจำในพื้นที่ใดพื้นที่หนึ่งนะคะซึ่งก็จะเกิดติดต่อกันเป็นเวลานานซึ่งประเทศไทยของเราเนี่ยก็จะแบ่ง ลักษณะภูมิอากาศออกเป็นสามฤดูนะคะ สามฤดูนี้ก็จะได้แก่ฤดูร้อน ฤดูฝน แล้วก็ฤดูหนาวนะคะ ซึ่งก็จะแตกต่างกันไปนะคะ ก็ในลักษณะของการแตกต่างเนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับปัจจัยต่างๆนะคะ ปัจจัยต่างๆเนี่ยมีอะไรบ้างที่ทำให้ลักษณะภูมิอากาศในบ้านเราเนี่ยแตกต่างกันนะคะ ก็เช่นลักษณะของภูมิประเทศนะคะ คือภูมิประเทศที่อยู่บนภูเขาสูงนะคะ อย่างพื้นที่ของจังหวัดในทางภาคเหนือนะคะ อยู่บริเวณพื้นที่ภูเขาสูงก็จะมีอากาศหนาวนะคะ ในช่วงปลายปีหรือว่าช่วงต้นปีนะคะ ก็จะมีอากาศที่หนาวเย็นนะคะ เราก็จะคนไทยนะคะก็จะนิยมไปเที่ยวในบริเวณดังกล่าวนะคะ มาดูลักษณะทรัพย์ตัวที่สามนะคะ ก็คือลักษณะทรัพยากรธรรมชาติ ลักษณะทรัพยากรธรรมชาติเนี่ยก็จะหมายถึงสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นเอง นะคะ เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ หรืออาจจะมีอยู่แล้วในธรรมชาตินะคะ ซึ่งมนุษย์เนี่ยก็ฉลาดนะคะ ก็นำเอาทรัพยากรธรรมชาติเนี่ยมาใช้ประโยชน์ในการดำเนินชีวิตนะคะ อย่างที่ครูเคยได้อธิบายไปนะคะ เช่นเอาอะไรมาใช้บ้างนะคะ ก็เรื่องของปัจจัยสี่นะคะ ถ้านักเรียนยังพอจำกันได้นะคะ มนุษย์ก็จะนำเอาปัจจัยสี่นะคะ มาใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันนะคะ ปัจจัยสี่มีอะไรบ้าง นักเรียนพอจะจำได้ไหมคะ อ่า คงจะพอจำกันได้นะคะ หนึ่ง อะไรแล้วนะ อ่า ลองไปทบทวนดูนะคะ ปัจจัยสี่เพิ่งจะสอนไปนะคะ อ่า ที่ครูจะยกตัวอย่างให้ในวันนี้ก็จะมีนะคะ ที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติก็เช่น ดินนะคะ น้ำ ต้นไม้ และธาตุสัตว์ป่า แล้วก็อากาศนะคะ อันนี้ก็คือลักษณะของทรัพยากรธรรมชาตินะคะ จบเนื้อหาในบทนี้นะคะ ครูก็มีแบบฝึกหัดให้นักเรียนได้ทำนะคะ ก็คือ นักเรียนเนี่ยยกตัวอย่างลักษณะของสิ่งแวดล้อมทางกายภาพมานะคะ อย่างละสามข้อ ลักษณะภูมิประเทศ ยกตัวอย่างมาสามข้อ ภูมิอากาศ แล้วก็ลักษณะทรัพยากรธรรมชาตินะคะ สามข้อเช่นกัน นักเรียนเขียนลง ไปในสมุดเลยนะคะ เขียนวันที่เป็นวันที่ปัจจุบันนะคะ ถ้า นักเรียน ก็คืออาจจะเรียงเป็นข้อนะคะ นักเรียนอาจจะไม่จำเป็นต้องเรียงเป็นตารางแบบนี้เหมือนครูนะคะ ครูมีพื้นที่จำกัดนะคะ ใน PowerPoint ของครูเนี่ยทำได้จำกัดแค่นี้นะคะ ในส่วนของนักเรียนอาจจะเรียงข้อนะคะ เอาลักษณะภูมิอากาศขึ้นก่อนนะคะ แล้วก็ยกตัวอย่างมาให้ครบสามข้อ ขีดเส้นใต้นะคะ แล้วก็ขึ้นใหม่ยกตัวอย่างลักษณะของภูมิอากาศนะคะ เสร็จแล้วก็ขีดเส้นใต้จนกระทั่งเสร็จเรียบร้อยสามข้อนะคะ จนครบลักษณะ ทรัพยากรธรรมชาติ แล้วก็ขีดเส้นใต้นะคะ ลงชื่อของตัวเองนะคะ เด็กหญิงเด็กชายอะไร ทำให้เป็นงานชิ้นงานปัจจุบันนะคะ เสร็จแล้วเมื่อนักเรียนทำชิ้นงานชิ้นนี้เสร็จแล้วนะคะ รบกวนนะคะ ผู้ปกครองนะคะ ถ่ายภาพให้นักเรียนยืนถือชิ้นงานนะคะ แล้วผู้ปกครองถ่ายภาพชิ้นงานชิ้นนี้นะคะ ให้เห็นหน้านักเรียนที่ชัดเจน แล้วก็เห็นในส่วนของชิ้นงานชิ้นนี้ที่ชัดเจนนะคะ ถ่ายส่งในไลน์ สายชั้นนะคะ ไลน์ในอัลบั้มส่วนตัวของนักเรียนนะคะ ขอความร่วมมือผู้ปกครองด้วยนะคะ เอาละค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ครูก็จะจบการนำเสนอคลิปวิดีโอในส่วนของบทนี้เอาไว้เพียงแค่นี้นะคะ ให้นักเรียนทุกคนนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพนะคะ ทั้งตัวนักเรียนเองนะคะ ทุกๆคนสมาชิกในครอบครัวนะคะ ช่วยกันหลีกเลี่ยงนะคะ พื้นที่เสี่ยงนะคะ แล้วก็มีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ ปลอดภัยห่างไกลจากเชื้อไวรัสโควิดกันทุกคนนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ครูก็ขอจบเอาไว้เพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ